เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Honda Civic สวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2000 นะครับ เครื่องหัวฉีดครับ D16y4 เกียร์ธรรมดาครับ หัวฉีดมาสด้าครับ 260cc ครับ ตัวหัวฉีดนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนครับ 9195 ครับ หน้าไมล์เกย์น้ำมันปกติครับ ความร้อนปกติ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บานครับ ช่วงล่างก็พอได้ครับ สีสันก็เงางามตามรูปเลยครับ โชคเบิกใหม่นะครับ ปี 65 นี่ครับ เปลี่ยนโชคมาใหม่ เป็นโชคคายาบ้านะครับ KYB แอร์เย็นเจี๊ยบครับ ภายในสวยงาม เบาะหนังแผงประตูสวยๆครับ ไม่มีแตกหักชำรุดครับ ใครหารถใช้งานอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังครับ ไปลองดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่บางนาตราดนะครับ คันนี้ขายตามสภาพครับ ทรงยังสวย รถซื้อมาขายไปนะครับ เล่มเอกสารครบภาษี 65 ครับ ถ้าสนใจก็ไปดูกันได้ครับ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้นะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าหาเบอร์ไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ